สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด 3 ป.ชิ่งหนีสื่อ เปลี่ยนสถานที่ประชุมกระทันหัน โฆษกแจงวุ่น เผย งานเลี้ยงแฮปปี้ ที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกครั้งที่ 2/2565 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากเดิมที่ใช้ตึกภักดีบดินทร์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าน่าสังเกตว่าการเปลี่ยนแปลงวาระงานและสถานที่ประชุมกระทันหันจากเดิมนายกจะร่วมประชุมที่ตึกภักดีบดินทร์โดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยเข้าร่วมประชุมด้วย นอกจากนี้เวลา 13:30 น.นายกมีกำหนดเป็นประธานประชุมคณะกรรมการ นโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.ครั้งที่ 2/2565 ที่ตึกภักดีบดินทร์ได้เปลี่ยนเป็นการประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากห้อง PMOC ชั้น 2 ตึกไทยคู่ฟ้า ขณะเดียวกันพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็แจ้งเปลี่ยนภารกิจด่วนจากเดิมจะเป็นประธานประชุมคณะกรรมการบริหารบูรณาการแผน และระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดหรือ CCTV ทั่วประเทศครั้งที่ 1/2565 ที่ตึกบัญชาการ 1 เป็นการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่มูลนิธิป่ารอยต่อ 5 จังหวัดแทน นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกกล่าวว่าการเปลี่ยนสถานที่ประชุมของนายกไม่ได้มีอะไรและไม่ต้องการหลีกเลี่ยงการพบปะกับสื่อมวลชนซึ่งตนได้ พูดคุยกับนายกถึงบรรยากาศการร่วมรับประทานอาหารกับพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อคืนวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาก็เป็นเพียงการพูดคุยและทานข้าวกันตามปกติบรรยากาศเป็นไปด้วยดีความคืบหน้าล่าสุดโดนแล้วกกต.สั่งดำเนินคดีอาญาศิระรู้ว่าขาดคุณสมบัติสส.อุตมะยังต้องลุ้น รายงานข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เผยว่าเมื่อเร็วๆนี้ที่ประชุมกกต.มีมติให้สำนักงานกกต.แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีอาญากับนายศิระเจนจาคะอดีตสส.กรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐกรณีรู้อยู่แล้วว่าไม่มีคุณสมบัติสมัครรับเลือกตั้งสส.
แต่ยังใช้สิทธิ์ลงสมัครตามมาตรา 151 พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2560 แล้ว หลังจากพิจารณาสำนวนการสอบสวนกรณีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ยื่นคำร้องว่านายศิระขาดคุณสมบัติลงสมัครรับเลือกตั้งสสจากเหตุเคยต้องคำพิพากษาในคดีฉ้อโกง และเห็นว่านายศิระขาดคุณสมบัติจริง ขณะเดียวกันศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัย ให้สมาชิกภาพสสของนายศิระสิ้นสุดลงจากเหตุดังกล่าวด้วย ทั้งนี้มาตรา 151 กำหนดโทษของผู้ที่รู้ว่าตนไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง เนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิ์สมัครไว้ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด 20 ปี ส่วนที่นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นคำร้องขอให้เอาผิดกับนายอุตตมะสาวนายน ขณะเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ลงนามรับรอง ส่งนายศิระลงสมัครรับเลือกตั้งสส ยังอยู่ในชั้นดำเนินการของสำนักงานกกต.ความคืบหน้าล่าสุด ชัยวุฒิเชื่อใจบิ๊กตู่ไม่ลอยแพพลังประชารัฐ แจงยังไม่มีมติหนุนสกลธี ชิงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร 8 มีนาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงการนัดทานข้าวระหว่างนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคและแกนนำของพรรคร่วมรัฐบาลเย็นนี้ว่า คงไม่ใช่เพราะมีข่าวว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะลอยแพพลังประชารัฐเพราะเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลคงไม่มีใครมาลอยแพแกนนำการนัดทานข้าว และพูดคุยกับนายกครั้งนี้เป็นเรื่องของหัวหน้าพรรคที่จะคุยกันถือเป็นสิ่งที่ดีจะได้รับฟังปัญหาและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทำให้การทำงานราบรื่นการทำงานจะได้ดีขึ้นเพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชนที่ผ่านมาพรรคร่วมรัฐบาลก็พูดคุยกันตลอดไม่มีปัญหาถือเป็นเรื่องปกติ เมื่อถามว่าทำไมการนัดหมายในครั้งนี้ไม่มีรัฐมนตรีหรือสสพรรคร่วมรัฐบาลนายชัยวุฒิกล่าวว่าเป็นการนัดกันระหว่างหัวหน้าพรรคและแกนนำซึ่งตนนั้นไม่ทราบรายละเอียดส่วนที่ไม่ได้เชิญบุคคลอื่นๆร่วมด้วยนั้นอาจมีข้อจำกัดในเรื่องของจำนวนคนไม่ต้องการให้
รวมตัวกันมากเพราะเกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 และครั้งนี้ไม่ใช่การเลี้ยงสังสรรค์เป็นเพียงการนัดคุยกัน เหมือนการประชุมมากกว่า ผู้สื่อข่าวถามว่า ถือเป็นการเช็คเสียงด้วยหรือไม่ก่อนเปิดสภาในเดือนพฤษภาคมอีกทั้งหลายคนวิเคราะห์ว่าอาจมีการยุบสภาในเร็วๆนี้นายชัยวุฒิกล่าวว่าเป็นเพียงกระแสของคนที่พูดไปซึ่ง อาจมีความเห็นแตกต่างกันไปบ้างแต่พรรคร่วมรัฐบาล มีการพูดคุยกันตลอดอยู่แล้ว และมั่นใจว่าจะอยู่ครบเทอมไม่เกี่ยวกับการ กระชับความสัมพันธ์หรือกลัวการยุบสภาไม่ใช่ประเด็นนี้ เรื่องยุบสภานั้นไม่มีเป็นเพียงการคาดการณ์ของคนบางคนซึ่งเท่าที่คุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้นำพรรคต่างๆยังมีความตั้งใจร่วมกันทำงานและขับเคลื่อนให้อยู่ครบเทอมยืนยันว่า ไม่ได้มีปัญหาและไม่มีเรื่องของการยุบสภานายชัยวุฒิกล่าว เมื่อถามว่าในการประชุมพรรควันนี้มีวาระการพิจารณาส่งผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครพรรคจะสนับสนุนนายสกลธี ภัททิยกุลอดีตรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครหรือไม่นายชัยวุฒิกล่าวว่าขอให้รอที่ประชุมพรรคเท่าที่ทราบพรรคยังไม่มีมติในเรื่องดังกล่าวและยังไม่มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคแต่คาดว่าในเร็วๆนี้ คงหารือกันเพราะครม.จะมีมติในเรื่องนี้ก็จะทราบวันที่ชัดเจน ในส่วนของพรรคก็มีสสกทม.ถึง12คนถือเป็นพื้นที่สำคัญในเรื่องของการทำงาน การเมืองในพื้นที่ ต่อ ขอให้รอมติที่ประชุมพรรคจะดีกว่าคิดว่าไม่น่ามีปัญหาเราต้องดูแลคนกรุงเทพอีกทั้งเรามีฐานเสียงที่สนับสนุนพรรคในพื้นที่กรุงเทพเมื่อถามว่าแนวโน้มจะส่งผู้สมัครในนามของพรรคหรือสนับสนุนผู้สมัครในนามอิสระนายชัยวุฒิกล่าวว่า ขอให้รอมติที่ประชุมจะดีกว่าซึ่งเป็นเรื่องของหัวหน้าและคณะกรรมการบริหารพรรคจะประชุมกัน ความคืบหน้าล่าสุดก้าวไกลลุยต่อยุทธการโรยเกลือยื่นสอบบิ๊กตู่3รัฐมนตรีอธิบดีปกปิดอหิวาในหมู 8 มีนาคมที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นายปฏิพัฒน์ สันติพาดา สส.พิษณุโลกพรรคก้าวไกลเดินหน้ายุทธการโรยเกลือสืบเนื่องจากการอภิปรายทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 โดยยื่นหนังสือต่อปปช.ผ่านนายพิสิทธิ์ พัฒนกิจจำรูญผู้อำนวยการสำนักงานสืบสวนสอบสวนและกิจการพิเศษปปช.
ขอให้ไต่สวนและตรวจสอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ นายประภัส โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยเกษตร นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รัฐมนตรีพาณิชย์ และนายสรวิทย์ ธานีโต อธิบดีกรมปศุสัตว์ กรณีปล่อยให้ราคาหมูแพงจากการปกปิดการแพร่ระบาดโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรหรือ ASF ว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ นายปฏิพัฒน์กล่าวว่าอ้างอิงข้อมูลที่ได้จากเอกชนว่ากรมปศุสัตว์รับทราบเรื่องการเกิดโรคระบาดอหิวาหมู ทั้งทางวาจาและเอกสาร ซึ่ง ชี้ได้ว่าอธิบดีรับทราบมาโดยตลอด แต่กลับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดมาถึงใจกลางเมืองที่จังหวัดนครปฐมและจังหวัด ราชบุรีสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เกิดการกินรวบผูกขาดทำให้หมูราคาแพง ซึ่งเรื่องนี้เป็นอำนาจของปปช.สอบสวน นายปฏิพัฒน์ยังกล่าวต่ออีกว่า หากกรมปศุสัตว์ยังปกปิดข้อมูลการแพร่ระบาดโรคในสัตว์ ไม่ว่าจะกระโรคในม้า ลัมปีสกิน ในวัว อหิวาในหมู สิ่งที่จะตามมาคือไข้หวัดนกที่ 30 ประเทศประกาศพบแล้ว ยืนยันว่าไทยพบการแพร่ระบาดแล้วเช่นกัน แต่ยังไม่ติดคน และอาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกเนื้อไก่ แต่ตนนั้นห่วงในเรื่องของโรคระบาดสัตว์สู่คนมากกว่าดังนั้น หากข้อมูลหลักฐานใหม่เพิ่มเติมสส.ก้าวไกล พร้อมนำเรื่องนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอย่างแน่นอน เชื่อว่าหลังจากนี้จะมีข้อมูลและพยานหลักฐานเพิ่มเติม นายปฏิพัฒน์ยังกล่าวด้วยว่า ตนขอลาออกจากกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา ปัญหาการแพร่ระบาดของโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร และศึกษาแนวทางช่วยเหลือประชาชนจากปัญหาราคาสินค้าอุปโภคบริโภค ปรับตัวสูงขึ้น อยู่ไปคงไม่มีประโยชน์เพราะไม่สามารถค้นหาความจริงที่อยากรู้ได้เนื่องจากไม่สามารถเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาได้ โดยอ้างปัญหาโควิด -19 ทั้งที่ประชุมผ่านซูมได้ จึงไม่จำเป็นต้องอยู่ในกมธ.อีกต่อไป